สวัสดีปีใหม่ทุกคนนะครับ ผมพีทนะครับจากไก่สามครับ คือตอนแรกเนี่ยก็กะว่าจะทำโพสต์ลงในแฟนเพจนี่แหละแฟนเพจไก่สามอ่ะแล้วทีนี้พิมพ์ไปพิมพ์มามันยาวมาก ก็เลยคิดว่าเอองั้นเดี๋ยวเอามาทำเป็นคลิป YouTube ไปเลยทีเดียวแล้วกัน เรื่องแรกที่เราจะพูดถึงนะครับ ก็คือจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับหนังสือที่เราทำในปีนี้ ที่เราแบบยุ่งเกี่ยวอะเล่มแรกเลยก็คือแยมกับเกมกระดาษอัจฉริยะเล่มสองครับ เล่มเนี้ยครับก็จะเป็นเล่มที่ผมอะได้มีส่วนร่วมในการทำเต็มที่และโดยตรงมากๆ เพราะว่าผมมาเป็นทั้งคนวาดสตอรี่บอร์ดด้วย เป็นคล้ายๆกับโปรดิวเซอร์เป็นคนคนกลางที่หาคนวาดกับคนแต่งให้มาเจอกันด้วย คือหลังจากที่เราออกเล่มหนึ่งไปอะครับ เมื่อประมาณปี สองพันสิบเก้า เนาะ ไม่รู้ว่าในนี้ใครเคยอ่านบ้างหรือเปล่าแยมกับเกมกระดาษอัจฉริยะนะครับ สำหรับคนที่ยังไม่เคยอ่านนะ มันจะเป็นการ์ตูนไทย story ก็คือเด็กอะโดนอาจารย์อะยึดเกมกดไปในยุคนั้น เขาก็เลยหาการเล่นแบบใหม่ๆมา เพื่อที่จะทำให้การเรียนในโรงเรียนมันไม่น่าเบื่อ เขาก็มาสร้างเกมในสมุดกัน เด็กในยุคนั้นก็จะเรียกว่าเกมกระดาษ ทีนี้ในเนื้อเรื่องก็คือเอ่อเด็กๆอ่ะก็จะแบบมาแข่งสร้างเกมกัน แล้วก็มีเพื่อนๆอ่ะมาเป็นคนเล่นเกม มันก็ท้ากันไปท้ากันมาว่าเอ่อใครที่แบบสร้างเกมเก่งกว่ากันอ่ะ โดยให้เพื่อนๆอ่ะมาเล่นแล้วก็โหวต คนแพ้ก็จะต้องโดนทำอะไรสักอย่างอะไรเงี้ย อันนี้เราไม่สปอยมาก แต่ว่าตัวเนื้อตัวเรื่องเนี่ยสนุกมากนะครับ มีความแบบตลกแล้วก็เรียกว่ากวนตีนมากเลย ถ้าถ้าเกิดว่ายิ่งใครที่ชอบเล่นบอร์ดเกมเนี่ยก็จะแบบยิ่งอินเลยครับ ทีเนี้ยตอนเล่มแรกเนี่ยมันมันออกมาก็ค่อนข้างแบบ ถือว่าเป็นกระแสมาก แล้วเราก็ทำเล่มหนึ่งจบ เราก็ทำเล่มสองต่อใช่ไหม ซึ่งเล่มสองอ่ะมันเสร็จช่วงประมาณต้นปี สองพันยี่สิบ ที่ผ่านมาครับ ความตั้งใจแรกเรากะว่าเราจะปล่อยช่วงงานสัปดาห์หนังสือตอนประมาณมีนาครับ แต่ทีเนี้ยโควิดเนี่ยมันก็มาช่วงมีนาพอดี สรุปว่ากลายเป็นว่างานหนังสือเนี่ยโดนยกเลิกไป เราก็ไม่ได้จัด แล้วก็ย้ายไปขายกันในออนไลน์ ไก่สามเนี่ยก็คือ <laughs> ก็คือผมและทีมงานเบื้องหลังเนี่ยเราไม่เก่งในในด้านเนี้ยเรายอมรับเลยอะแล้วในแฟนเพจอะเราก็ไม่ได้อัพอย่างต่อเนื่องด้วย ถ้าเกิดว่าใครติดตามอยู่ ใครที่ยังไม่ติดตามฝากไปกดไลค์หน่อยนะ เพจไก่สามพิมพ์เข้าไปว่า เค เอ ไอ แล้วก็เลขสาม มันก็จะมีงานโพสต์เกี่ยวกับสินค้าเราหรือว่าการ์ตูนของเราอะไรเงี้ยครับ ทีนี้พอเราอ่ะไม่ได้เก่งกับเรื่องการทำ marketing ในออนไลน์อ่ะ เราก็ปั่นกระแสไม่ได้แบบเล่มแรก คือเล่มแรกอ่ะมันใช้วิธีการเราโพสต์ตอนแรกให้ให้ทุกคนอ่าน แล้วมันก็มีคนแชร์จากตอนแรกเนี่ยเยอะ เพราะว่าตอนแรกเนี่ยจริงๆมันถูกเขียนมานานแล้วแหละ แต่เรามาเหมือนรีเมคขึ้นมาอีกรอบนึง ซึ่งมุกอะไรเงี้ยมันก็ค่อนข้างแบบลงตัว คนก็เลยแบบแชร์เยอะ แล้วก็ทำให้แบบมีคนสนใจเยอะ พอเป็นเล่มสองอ่ะมันเป็นเรื่องราวที่แบบต่อเนื่องมาจากเล่มแรกอ่ะ มันไม่ได้มีตอนสั้นๆ ให้เราสามารถโปรโมทได้แล้ว เราก็เลยต้องโปรโมทมันด้วยการตัดบางส่วนของการ์ตูนเรื่องเนี้ยมาทำเป็นตัวอย่างให้ดูอ่ะ ซึ่งแบบด้วยความที่แบบพอ บางคนไม่เคยอ่านเล่มแรกอ่ะเขาก็อาจจะไม่ get กับ พี อาร์ ของเล่มสองเนี่ยครับเราก็มีการกลับไปยิง ad ของตอนแรกอยู่นะแต่มันก็แบบไม่ได้ช่วยเยอะเพราะว่ามันเหมือนแบบมันไม่ใช่โพสต์แรกที่ปังแล้วแบบมันเป็นมันเป็นกระแสไปแล้วอ่ะบวกกับว่าเราคำนวณยอดยอดพิมพ์ผิดเพราะว่าด้วยความที่ตอนแรกคิดว่ามันจะได้ไปปล่อยในงานหนังสือด้วยแล้วก็คิดว่าเออคือเราลดจำลดจำนวนยอดพิมพ์ลงแล้วนะเพราะว่ารู้ว่ามันไม่ได้ขายดีแบบเล่มแรกหรอกแต่ว่าทีนี้ก็คือยอดมันก็หายไปฮวบกว่าเดิมเพราะเพราะด้วยความที่เอ้ยมันมันปล่อยในออนไลน์อะไรเงี้ยคนก็แบบไม่เห็นหรือไม่รู้ว่าว่าออกแล้วก็มีลูกค้าบางคนนะที่แบบรอให้จนจบซีรีส์แล้วถึงจะค่อยมาซื้อ จริงๆแล้วมันก็ไม่ค่อยดีสำหรับทีมงานเพราะว่าการที่มีคนมาซื้อเล่มต่อเนี่ยมันก็ทำให้แบบทีมงานอ่ะเขาแบบมีกำลังใจในในการที่จะทำเล่มต่อไปต่อไปต่ออย่างเงี้ยครับพอ feedback มันไม่ดีปุ๊บมันก็มามีผลกระทบกับเราเหมือนกันทีนี้ถ้าเกิดว่า <laughs> ตอนนี้ใครที่เคยอ่านเกมกระดาษอัจฉริยะเล่มหนึ่งนะครับก็ผมฝากเล่มสองไว้อีกรอบหนึ่งแล้วกันว่าหาซื้อได้ตามร้านหนังสือชั้นนำทั่วไปหรือว่า inbox มาทางแฟนเพจก็ได้เล่มสองที่จะพูดถึงครับก็คือเป็นเล่มนิทานโลกครับผมเป็นงานของสะอาดน่าจะมีบางคนที่เคยอ่านไปแล้วเพราะว่าเล่มนี้เป็นเหมือนเล่มรีพิมพ์ใหม่จากงานที่เคยพิมพ์ไปแล้วเล่มนี้เป็นเรื่องสั้นหลายๆเรื่องของสะอาดมารวมกันเป็นเล่มเดียวแต่ว่าธีมมันจะมีความเป็นนิทานแล้วก็เนื้อหาก็มีความแบบปรัชญาออกแฟนตาซีหน่อยๆซึ่งจริงๆแล้วเล่มนี้ก็มีความขายยากตั้งแต่ตอนพิมพ์ครั้งแรกแล้วแต่ว่าเรารู้สึกว่าเล่มนี้เป็นหนึ่งเล่มที่คนที่ชอบงานสะอาดอ่ะควรจะมีสะสมไว้คนที่ชอบแบบงานเรื่องสั้นของเขาอย่างเงี้ยครับเพราะว่ามันก็เป็นเล่มหนึ่งที่สนุกมากๆเหมือนกันนะอาจจะมีความย่อยยากกว่างานที่ผ่านมาหน่อยมันไกลตัวหน่อยเล่มนี้ก็วางจำหน่ายตามร้านหนังสือทั่วไปแล้วเหมือนกันอีกเล่มหนึ่งที่จะพูดถึงครับก็คือเล่มการศึกษาของกระป๋องมีฝันซึ่งจริงเล่มนี้มันเป็นงานของด้วงนะด้วงก็คือสำนักพิมพ์ใหม่ของสะอาด แต่ว่าไก่สามก็ได้มีส่วนร่วมในการเอามาช่วยขายออนไลน์ครับเล่มนี้ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับเรื่องจริงของตัวนักเขียนเลยอะที่เขาเอามาเล่าเรื่องเกี่ยวกับระบบการศึกษาเขาจะเปรียบระบบการศึกษาเนี่ยเสมือนว่าเหมือนเด็กอะเดินทางเข้าสู่สายพานเข้าไปในโรงงานแห่งหนึ่งโรงงานเนี้ยเปรียบได้ว่าเป็นโรงเรียนซึ่งผลิตเด็กนักเรียนออกมาเป็นเด็กนักเรียนที่แบบเหมือนเหมือนกันก็จะเปรียบกับการเป็นเด็กกระป๋องแต่ว่าตัวนักเขียนเนี่ยที่เป็นตัวละครเอกเนี่ยมันมีความรู้สึกว่าเออมันไม่อยากจะเป็นเด็กนักเรียนกระป๋องอ่ะมันก็หาทางทุกพยายามทำทุกวิถีทางใช้ทั้งการ์ตูนหรือว่าใช้เทคนิคต่างๆในการที่จะแบบหลีกหนีจากการที่จะต้องมาเป็นเด็กกระป๋องนี้มันเป็นการ์ตูนกึ่งสารคดีครับแต่ว่าเขาเอามาเล่าให้แบบย่อยง่ายมากก็คือเล่าให้มันอ่านง่ายอ่ะอ่านสนุกแล้วก็ทั้งที่มันเป็นเรื่องที่จะแบบเหมือนจะซีเรียสเนาะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการศึกษาแต่ว่ามันก็ตลกและสนุกตลอดทั้งเรื่องอ่ะตอนจังหวะที่ พิมพ์ออกมาเนี่ยแล้ววางขายนะครับก็เหมือนกับแบบออกมาถูกที่ถูกเวลามากเพราะว่าอย่างหนึ่งเลยก็คือแบบจังหวะที่เป็นจังหวะที่โควิดอะผ่อนคลายแล้วเพราะมันออกประมาณช่วงกลางปีเนาะบวกกับกระแสการเมืองก็กำลังมาเพราะว่าเนื้อหามันเล่าถึงเรื่องระบบการศึกษาและเป็นเรื่องที่แบบเด็กๆในช่วงนั้นอะเรียกร้องกันพอดีมันก็ก็ยังเรียกร้องกันอยู่ถึงปัจจุบันนะทำให้มันค่อนข้างแบบ อิมแพค กับคนในช่วงปีเนี้ยแล้วก็กลายเป็นเล่มที่ขายดีมากๆเหมือนกันครับ
I found a light inside me. I wanna let it glow.